มาต้องมาอีกรอบหนึ่งครับ สุชินวันชัยนะครับ คือเรื่องของเรื่องอาทิตย์ที่แล้วผมมาอาทิตย์ก่อนโน้นนะผมมาถ่ายคลิปแล้วมัน ลืมกดเปิดนะครับท่านผู้ชมก็ได้คลิปไปประมาณสัก2 นาทีกว่านะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็มาแก้มือใหม่นะเดี๋ยว ค่อยมารับชมด้วยกันขออภัยรถจะชนเอา สุชินวันชัยนะครับ เครื่องเสียงมือสองนะครับ รับซื้อเครื่องเสียงแบรนด์เนมเสียง high-end ทุกอย่างนะ เดี๋ยวเข้าไปชมในร้านกันนะครับ ก็สวัสดีคุณวันชัยอีกรอบหนึ่งนะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ต้องบอกว่าอาทิตย์ที่แล้ว เราพลาดไปถ่ายได้แค่2 นาทีเอง
อ๋อ
<laughs> เสียงหายนะ
<laughs> เสียงหาย
ของเรามีทั้งอะไรบ้างเอา ของเรามีทั้ง
จะมีเครื่องเสียงตั้งแต่
ที่เป็นเล่นเล่น
อันนี้ก็สำหรับไอ้ดีเจ mix ดีเจที่เล่นนะ
อ๋อ
เหมือนดีเจก็ สไลด์ขึ้นสไลด์ลง scratch อะไรเงี้ย
อ๋อได้เหมือนกันนะครับตัวนี้
ที่ดังๆตัวนี้เหมือน Technics อะ Technics 1,200อะ
อ๋อเทคนิค 1,200นะครับ
แต่ว่าไม่ใช่เป็น Technics มันจะเป็นยี่ห้อ ตัวนี้มัน
ของเราก็เป็นเครื่องเสียงแนว
ใช่ใช่แนววิน ทุกอย่างอ่ะ
high-end นะ
high-end ตั้งแต่เริ่มต้น high-end นะยาวมายาวได้หมดเลยวันนี้แต่งงานทัน
<laughs> วันนี้ไม่ค่อยแต่งตัวไม่ค่อยหล่อเลย
<laughs> แต่ไม่ทัน
คือเดี๋ยวเมื่ออาทิตย์ที่เราถามไปว่า
ครับ
มีคนบอกว่าร้านเรา แพงของเราต้อง
อ่า
ยังไงบ้างเอาลอง
ก็คือ
คำว่า high-end คือมันต้องแพงไว้ก่อนถูกไหม
มันก็คือเกรดสูงสุดหรือมันก็แพงอ่ะใช่มันเหมือนจริงๆก็เปรียบเทียบเหมือนรถอ่ะ รถก็จะมีแล้วหลักหมื่นยันแสนยันล้านยันหลายๆล้านใช่ป่ะ
ครับ ครับเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วถามไปไม่ได้ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้ออกคลิป
เออ อ่า เครื่องเสียงก็เหมือนกันฮะ
เหมือนกันนะ
เหมือนกันตั้งแต่2-3 พันอะไรยันแสนยัน้ล้านมีหมดมีหมดเลยครับมีหมดเหมือนกัน
โอ ครับผม นะ
แล้วแต่ลูกค้างบลูกค้าไงลูกค้าอยากเล่น
ครับ
ไม่แพง4-5 พันอะไรเงี้ย
ถ้าอยากได้แบบสวยหรูฮะ
พวกนี้งาน high-end
แบบสวยหรูแบบ
อย่างตัวเนี้ยอย่าง Naim ของกิจก็10,000 กว่าบาทเองนะแต่เสียงดีมากเลยต้องลองนะ
ครับผม
ตัวนี้ Naim แล้วก็อันนี้ซีดีหลอดนะ
ตัวนี้เนมนะครับ
ส่วนตัวนี้ก็ Accuphase
ราคายังไงบ้างครับ
Accuphase ตัวนี้ 4 E 407ไอ E 450ตัวนี้เข้ามาใหม่
เดี๋ยวเลย นี่นะครับ E 450เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนิดหนึ่งนะ
ร้านทั่วๆไปนะรุ่นซีรีส์3นะของผมซีรีส์4นะ
อ๋อเหรอ ตอนนี้
ร้านทั่วๆไปไอซีรีส์3ยังขาย120,000เลยนะ
อืม
<laughs> อันนี้ผมขาย110,000เองนะ
<laughs> เนี่ยลูกค้าได้ยินลูกค้าบางคนไม่เข้าใจไงเราก็ต้องให้เจ้าของร้านเขาอธิบาย
110,000 เออ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยของใหม่มันประมาณเฉียด300,000ขาดอยู่ไม่กี่พันถึง 300,000
ถ้าราคาถ้ามือหนึ่งใช่ไหม
ใช่เท่านั้น
นะครับอันนี้นะ
อย่างสมมุติว่าอย่าง NAD อย่างนัดอย่างตลาดที่เขาเล่นชอบเล่นมากเลยใช่ป่ะ
ครับ เออ
NAD ที่ขายดีที่สุดเลยเนี่ยอย่างเงี้ย ตัวหนึ่งก็ประมาณ10,000 บาท ของใหม่ก็ประมาณ16,000
อ๋อมันก็ราคามาตรฐานอยู่แล้วนะ
17,000 NAD อย่างไอ
ข้างล่างมาร้านนะ
มาร้านอาจจะมาร้านตัวเนี้ยใหม่ๆก็ประมาณเกือบ20,000 ตัวนี้ผมขาย6,500
อืม โอ้เออ มันก็เป็นราคาลดหลั่นอยู่แล้ว
6,500 ใช่ใช่ลดหลั่นอยู่แล้วครับ
นะ เอออันนี้อธิบายความนิดนึงนะครับ
แต่อันนี้ของใหม่เป็นของใหม่แกะกล่อง ตัวสูงสุดของมอนิเตอร์ audio อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่รถที่แล้ว ยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นเพราะคลิปตัดไปก่อนนะ
ใช่เป็นไม้แท้เลยอันนี้ไม้แท้
เนี่ยเป็นไม้แท้นะครับเดี๋ยวให้ดู
ไม้แท้สวยมาก
เดี๋ยวขอให้ดูนิดนึงขอช้าๆนะครับนี่วันนี้ให้ดูเต็มๆวันนี้มาเก็บรายละเอียดหน่อยอาทิตย์ที่แล้วเสียดายมากเลย
วันนี้ชิวๆได้เลยครับ ครับ
ถ่ายยังดีที่ถ่ายภาพนิ่งไปนะ
ก็มี อ่า
แล้วก็ยังมีคนถามหาเยอะนะขนาดลงคลิปสั้นๆไปมีคนโทรขอเบอร์โทรเยอะเลย
ครับ ครับ ก็มีลำโพงแคนาดาเนี่ยคู่นี้ก็ประมาณ5,900Energy ของแคนาดานะฮะ
อืมครับผม
5,000กว่าบาทแล้วก็มีแอม McIntosh ก็70,000กว่าบาท
อืม
นะฮะนะ McIntosh ก็ไม่แพง
นะครับ
รุ่นใหญ่นะข้างละ300วัตต์เลย McIntosh แล้วก็พวกซีดีพวกอะไรเยอะนะแต่ถ้ารายละเอียดก็เยอะอยู่
ครับผม
<laughs> แต่ถ้า อย่างพวกนี้E อะไรนะ210ตัวนี้ Accuphase ก็ high-end เหมือนกันแต่ว่าตัวเริ่มต้นก็คือ40,000 บาท
ครับ
ตอนนี้ของใหม่ก็ประมาณ160,000 170,000
โอ้โห
<laughs> ก็เหลือ40,000 บาท
โอ้ในเหลือ40,000นะครับ
ใช่ใช่ใช่
นะก็ต้องคือบางคนต้องศึกษาก่อนว่ามันมีที่มาที่ไปนะ
เหลือ 90,000 ใช่ แล้วก็มี มีเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ มีตัวเนี้ยมีไม่กี่ตัวในไทยเราอะนะฮะหายากเลยไม่มีใครมีอะ
ตัวนี้ใช่ไหม
ตัว Mark Levinson ตัวเนี้ย หนักประมาณ70 โลนะตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ Mark Levinson เลย
เดี๋ยวผม
แต่จะดูยากหน่อย
หนักมากใช่ไหม
หนักมากนี่ ตัวแบบอลังการมากเลยล่ะ70 โล
โอ้โห
70 โล ตัวนี้ ในไทยเรามีไม่กี่ตัวนะ มีไม่กี่ตัวคนใช้ไม่กี่ตัวเองตัวนี้
เดี๋ยวดูด้านข้างนิดนึงนะครับนี่ก็จะเป็น
นะครับ ด้านข้างเป็นไอ้นั่นหมดเลย
โอ้โห
Mark Levinson ก็สุดยอดของเครื่องเสียงนะ
ตัวใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยว
ใหญ่ใหญ่
นี่นะครับ
สูงว่า McIntosh ใหญ่แล้วก็เจอพวก Accuphase ว่าใหญ่ๆนะเจอนี่ไป ใหญ่ <laughs> ใหญ่กว่าเยอะ
หายากเลยใช่ไหมครับคุณชัย
หายากเลยไม่ค่อยมี ก็มี ก็สนใจก็สอบถามได้ครับเรื่อยๆเรามีของมี
ครับผม
ลำโพง JBL ก็มีเยอะ
วันนี้ก็มาเก็บรายละเอียดนิดนึงเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเรา พูดทางไว้เยอะ
มีลำโพง มีชั้นวางเครื่องเสียงเข้ามาใหม่ แล้วก็พวกอ
อ๋อ
c เซสซอรี่ พวกอ c เซสซอรี่อย่างเงี้ย เข้ามามีสายไฟมีแผ่นเสียง
อืม
แผ่นเสียงก็มี
แผ่นเสียงของเราก็มีนะครับ
ภูผาหมอกนี่เห็นปะ
ครับ
อัมพลมี เหยื่อไม้ อันนี้ก็มาใหม่
มีแผ่นเสียงแล้วก็มีที่เปิด
คร่าว
แผ่นเสียงโบราณฝั่งโน้นนะครับนะ
ๆใช่ใช่ ครับ
ก็คือที่
คู่กรรมก็มี <laughs> ตู้กำหนังที่เรากำลังเป็นรุ่นๆเลย
ครับผม
แล้วก็มีพวกอ c เซสซอรี่พวกปลั๊กไฟอะไรเงี้ย
อ๋อ
ตัวรองสายลำโพงงาน high-end ตัวนี้พวกนี้ของใหม่ก็ประมาณเกือบ5,000นะ
โอ้เหรอ
ครับผมขายแค่ชุดละ1,500เนี่ยว่างานดีมากๆตัวนี้ได้มา20ชุดเหลือ24ชุดแล้วนะ
อืม
เหลือ4ชุดละ <laughs> ได้มา20ชุด หนักมันเป็นเหมือนโลหะเหมือนเป็นไอ้พวก
โอ้เดี๋ยว
พวกเลสลองดูดิ
โอ้หนักเหมือนกันนะ
หนัก
หนักนะมีน้ำหนักนะครับ
หนักเลย ใช่ใช่
มีน้ำหนัก
นี่ชุดนี้ก็แค่1,500 บาท
ครับผม
แต่ถ้าขึ้นห้างก็4,900 <laughs> ปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟนะครับ
ปลั๊กไฟฟูลเทค
ครับ
พวกสายไฟของลินนะ
พวกสายไฟอะไรพวกนี้เรามีหมดนะครับ
ใช่มี Bose แกะกล่องเลยครับ อันนี้ Bose มาแกะกล่องเลย สวยๆมีมา2-3คู่มั้ง Bose
อ๋อ
ครับBose
นี่นะครับโบสนะครับ
เนี่ยครับ สวยๆจำๆเลย
อืมจะไม่ไหม
คู่หนึ่ง 7,900 <laughs> คู่หนึ่ง7,900โอ้แต่ไอ้ลำโพงพวกอังกฤษพวกอะไรนี่อยู่เนี่ยมันพอดีมันขวางกันหมดเลย
อ๋อไม่เป็นไรครับ
นะ นี่นะ
นี่นะครับคือลำโพงด้านหน้านี่ก็
คร่าวๆใช่
มีนะครับตัวนี้เหมือนกันปะ
คู่หนึ่งไม่ถึงหมื่นมีหมื่นมีลำโพง AR
อ๋อนี่
มี Bose ใช่
มีโบสนะครับ
AR 994 AR 94 8 นิ้ว3ทาง
ครับผม
8 นิ้ว2ดอกแล้วก็มีเสียงแหลม พวกนี้ก็ลำโพงแคนาดาหมดเลยนะคู่หนึ่งก็ ยัง Wharfedale 6,000ตั้งพื้น6,000 3ทางนะ
ครับผม
สวยๆแล้วก็มีพวกนี้ก็ประมาณ 8,000 บาท
ครับ
9,000 บาทอะไรเงี้ย พวกนี้เป็นลำโพง Energy ที่ราคาแพงมากเลยนะ
อืม
แต่ไม่ลงเลยนะ ของใหม่ๆแพงมากพวกนี้ สวย อันนี้คู่นึงก็10,000 กว่าบาท 12,000 กว่าบาท 12,900
คู่ละ12,900นะครับ
แต่ของใหม่ประมาณเกือบ50,000นะ
โอ้โห
คู่นี้ <laughs> แพงแพงมากเลยของ Energy แล้วงาน high-end
<laughs>
แล้วก็มีพวกแนว มี JBL มีมา3คู่มี L100 ขายไปแล้ว นะครับ
JBL นะครับ
JBL L112 สวยดอกสวยเลย L112 มี2คู่ครับ นะครับพวกนี้ แล้วก็มี43อันนี้มอนิเตอร์ก็ฟังเพลงนี่แหละ 4311B ตัวนี้ก็ดีจำเลยละ แล้วก็มีพวก home
ครับผมชุด home เหรอครับ
ชุด home ก็มี home พวก มี Oppo 1 2 203 103นะเครื่องเล่น Blu-ray นะ Oppo
อ๋อ
แล้วก็พวก amp ดูหนังพวก 9.2
ของไพโอเนียนะ
5.2 7.2 9.2 ได้หมด
อ๋อ
แล้วแต่เราไปเลือกไปเลือกเอาเลือกปรับเอา
อ๋อ
เลือกปรับเอาอันนี้นะ แล้วมีพวก tuner พวกอะไรงานเยอะ
นี่นะครับก็สนใจยังไงก็มาดูที่ร้านได้นะครับ
เอ้วันนั้น เราถ่ายไม่ถึงนี่มั้งเนาะ
ยังไม่ถึง
ตัวนี้ลำโพงอาเด
วัน
น
นั้นถ่ายไปเยอะเหมือนกันนะแต่เสียดายมากเลยคลิปไม่ได้
ลำโพงลำโพงชนอย Tannoy Arden ตัวนี้แม่เหล็กอามิโก้ครับ คู่นี้ใหญ่มาก15 นิ้วไม่ต้องใช้ sub เลย
อันนี้ 15นิ้วนี่
เสียงดีมาก 15 นิ้ว
โอ้โหเดี๋ยวขอเก็บภาพหน่อย
อันนี้ของ Tannoy อังกฤษนะฮะของอังกฤษ เสียงแหลมเขาจะอยู่ในนี้
อืม
ตู้สวยมากเลย ตู้งานมาจากญี่ปุ่น
อืมงานแบบ
งานจากญี่ปุ่น
เนียบๆเลยนะครับ
ไม่ผ่านไทยไม่ผ่านไทยก็ไม่ช้ำนะ
อ๋อ
ดีเลยครับ
อ่ะ
มาจากญี่ปุ่น
โอเคครับอันนี้ใหญ่มาก
สวยมากแม่เหล็กเป็นอามิโก้ ธรรมดาก็จะเป็นแม่เหล็กธรรมดาทั่วๆไปแต่เนี้ยของอามิโก้ก็คือเกรดสูงขึ้นอีก
อ๋อครับ ครับผม
<laughs> ก็มีพวกเครื่องเสียง
เครื่องเล่นแผ่นเสียงเราก็ที่บอกว่าเดี๋ยวคุณวันชัยเดินทางนี้เลย
เยอะ
อ่ะ เครื่องเล่นแผ่นเสียงก็เป็น
ครับ
รับประกันซ่อมตลอดชีพเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับ
<laughs> แล้วก็พวก มีซื้อไปซื้อที่ร้านไปนะ
เออ
ก็รับประกันให้ตลอด
อ๋อ
ดูแลให้ตลอดเลยไม่ต้องกลัวเลย
งั้นลงคลิปไปก็มีคนสนใจเยอะอยู่นะ
ไม่ต้องมามีปัญหาอะไรมาซ่อมที่เราอย่าไปซ่อมที่อื่นที่อื่นแพง
อืมอืม
อย่างน้อยๆเปิดค่าเปิดเครื่องเปิดอะไร1,000-2,000ละ
อ๋อเหรออื
ใช่ที่อื่นอันนี้ก็เราก็ถ้าซื้อไปซ่อมฟรีหมด
ม เราดูแลเลยตลอดเลยโอ้ถ้าซื้อจากเราไปนะครับนะ
<laughs> ดูแล ครับ อันนี้การันตีให้ แล้วก็มีพวกหัวเข็ม
อ่า อืม
หัวเข็มมีหลายหลายหัวก็เอามายกมาให้ทางร้านเซ็ตให้ก็ได้ถ้าจะใส่หัวเข็มเปลี่ยนหัวเข็มให้ดีขึ้นให้เสียงมันดีขึ้นนะ
อืม
ยกมาที่ร้านได้เลย
อืมนะครับเดี๋ยวนี้คนก็หันมาเล่นแผ่นเสียงกันเยอะนะ
นะครับ เดี๋ยวมี เยอะเยอะครับเยอะ
เล่นแบบเสียงมันจะเป็นให้ยังไงลองให้ฟัง
เสียงมันจะเป็นธรรมชาติ สมมุติว่าเสียงเอาง่ายๆเราฟังสมมุติว่ามีแผ่น
ครับ อ่า
เสียงยอดรัก
อืม
เราจะคุ้นเสียงยอดรักว่าเป็นยังไงกับตัวจริงกับในเครื่องเป็นเสียงจะเหมือนกันเลย
อืม ครับ อ๋อ
แต่ถ้าไปแผ่นซีดีปั๊บเสียงก็จะเพี้ยนหน่อย
เสียงจะเพี้ยนนะ
เสียงจะเพี้ยนแบบยอดรักจะเพี้ยนหน่อยแต่ก็ยอดรักแหละแต่ว่าอาจจะเพี้ยนหน่อย
แต่รายละเอียดมันจะดี
แต่อันนี้ความเที่ยงตรงคือมันดี
อ๋อนะ
ความเที่ยงตรงรายละเอียด พวกเวทีเราจะดีกว่า
อืม
ดีกว่าครับ
คือเดี๋ยวนี้เห็นมีคนหันมาเล่นพวกนี้เยอะมากนะ
ครับใช่ใช่
เล่นมาเล่นแผ่นเสียงนี้เยอะเลย
ใช่ใช่
หันมาเป็นที่นิยมนะเนี่ยเยอะเลย
ของผมถ้าเกิดมาที่นี่ก็ จบ <laughs> นี่
โอ้โหนี่ มีครบเลยแผ่นเสียงต่าง
แผ่นเสียง
ของต่างประเทศของไทย
ต่างประเทศแผ่นละ150 บาทเองนะ
ของไทยของต่างประเทศนะครับ
เนี่ย แผ่นละ150 บาท
เออมาลองได้นี่
ถูกๆดีๆหมดเลยครับมาค้นได้เลย
มาค้นมาดู
ซื้อ 50แผ่นขึ้นไปเดี๋ยวผมมีเปอร์เซ็นต์ลดให้
โอ้โหมีคน
<laughs> บอกไปขาย
เออนี่วันนี้อาจจะมาค่ำนิดนึงนะครับ
มีเปอร์เซ็นต์ลดให้ ครับอาจจะมืดๆหน่อยหนึ่งครับ
กีตาร์เนี่ย เออ
แผ่นเสียงเยอะเลยเป็นหลายหลายหลายเป็นพันแผ่นฮะ
นี่แผ่นเสียงอันนี้คือแผ่นเสียงทั้งหมดเหรอฮะ
แผ่นเสียงทั้งหมดเลยเป็นพันแผ่นเลย
เออ
มาก็ครบวงจรก็เพลงฝรั่งก็ได้ประมาณ100-200
ครับผม
เพลงไทยก็อาจจะมีแพงหน่อยบางแผ่นนะ
ครับผมก็
ยืนพื้นนี่ 300
บางทีก็จะมีพวกกีตาร์มาด้วยเหรอ
กีตาร์ก็มีครับกีตาร์มีพวกยามาฮ่า
อืม กีตาร์ของยี่ห้อดีๆนะ
มียามาฮ่าหลายตัวนะหลายตัวอันนี้3,000คลาสสิก
ครับผม
Japan ตัวนี้4,900ตัวนี้6,000
อืมเป็นยามาฮ่านะครับ
ใช่แล้วมี Fender Takamine มีครบเลยครับ
ครับผม
ส่วนมากโกดังญี่ปุ่นจะไม่ค่อยมีแบบนี้ <laughs>
นะครับ วันนี้
อันนี้กีตาร์จะ high หน่อยนึงแล้วก็พวกก็เล่นเป็นเสียงพวกอะไรเงี้ยเยอะเยอะ
ครับผม ครับของสินค้าเราก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับคุณวันชัย
ครับเข้ามาเรื่อยๆ
นะ
แผ่นเสียงแผ่นซีดี audiophile ก็เข้ามาเยอะนะฮะ
พิกัดร้านเราตรงไหนเอาบอกนิดนึง
ตลาดสังกะสีเทพรักษ์ครับ
แต่ว่าเช็คอินสุชินวันชัยก็ขึ้นนะ
ขึ้นเลยครับ
เดี๋ยวผม
Google มาได้เลยร้านสุชินวันชัย
ใช่ใช่ผมปักหมุดมันขึ้นอยู่
พี่ก็ปักหมุดแล้วใช่ป่ะ
ปักหมุดมาง่ายเลยไม่ต้องปักมาตลาดสังกะสีเราบางคนงงไง
ใช่มันจะงงบางทีไปไกลหน่อยใช่ใช่ใช่
ปักหมัดมาตรงนี้เลย เบอร์โทรอะไรครับคุณวันชัย ครับผม
00814543365ครับ
ครับผมแล้วก็วันนี้มาอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะต้องขอไปด้วยคราวที่แล้วถ่าย
นะครับ
ไม่ติดนะครับวันนี้ก็น่าจะโอเคนะน่าจะดี
ใช่ใช่วันนี้ก็มี
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
ครับ